สวัสดีค่ะ น้องเบลสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องแบมกับลูกสาวหลานะคะน้องเบลล่านะคะ มาเฮ็ดหยังกันจ้าน้องเบล
ครับ
มายำหมักม่วงอ่าพี่เบสมาแล้วหลานั่งลงสวัสดีผู้ชมก่อนนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
ยำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่แบมสิพา
มาเย็บ
ยำยำหมักม่ว
ยำหมักม่วง
งอ้าวเดี๋ยวแม่แบมสิยำก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แบมยำให้แซ่บๆนั่งดีๆไอเบสนั่งดีๆลูก
แซ่บๆเลย ขอเงินหน่อย
นั่งดีๆเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนอย่าเฝ้าขอเงินแม่
ยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวมาขอเงินเบิ่งแม่พาถ่ายคลิปมาขอขอเงินเหรอวะสั่น
ยี่สิบ ผมไม่อยากไป
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งลูก
กินชาไข่มุก
เอาเอาไปเว้าถ่าเว้าถ่าแม่ก่อนเร็วมื้อนี้แม่แบมพามาอ่ายำหมักม่วงเร็วๆนั่งอ่านั่งอ่านั่นล่ะครับนะ
โอเค ได้ มื้อนี้ แม่แบมพามายำหมักม่วงกินเด้อครับอันสิได้กินหน่อยกินหลายกะ
สิแซ่บบ่แซ่บว่าติแซ่บบ่แซ่บก็
สิ แซ่บบ่แซ่บกะ
ถ้าเบิ่งเด้อครับอ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปอ่า
คือเก่าครับ บักม่วงหน่อยบักใหญ่นะครับอันนี้หน่อยหน่อยหน่อย
ก็ เอาเผ็ดบ่ลูกเอาเผ็ดบ่
บ่ค่อยเผ็ด
เอาเผ็ดบ่เผ็ดบ่
แบบนี้รถไปเยอะ
ลูกชายกับลูกสาวไอเบสถือดีๆลูก
แม่ของนี่ไม่ยี่ห้าบาทซื้อชาไข่มุก
เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนแม่เนาะ
นี่เด้อครับหมักม่วง
พอแล้วอย่าติง
เป็นตาแซ่บเดี๋ยว
อ่าเสร็จแล้วค่ะยำเส้นได้เสร็จแล้วนะคะ มายำทรงเครื่องเลยนะคะ ทุกคนใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ทุกคนขามาน้องเบล
น้องเบลสิเป็นคน
ยำใส่อ่าน้องเบลจะอ่าคนลงลูกเอาลงโอ้เชฟน้องเบลล่าน้องเบลจะเป็นคนปรุงปรุงรสเองนะคะ ทุกคนค่ะอ่าเดี๋ยวแม่ใส่ให้ใส่
เอาวันไว้อ่ะ
อ่ะอ่าใส่
ใส่พริกนิดนึงนะ
ใส่
เอายะ
อ่าใส่นิดนึงใส่ข้าวคั่ว
ปิดตาด้วย
ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเอาจับหม้อไว้ลูกอ่าจับหม้อไว้นี่จับข้างไว้นี่อ่าจับข้างไว้เดี๋ยวแม่แบมใส่ข้าวคั่วมะม่วงติดผมไปแล้ว <laughs> อ่าใส่ข้าวคั่วหอมๆนะคะทุกคนอ่าใส่
ต่อไปของแซ่บเราอ่ะ
น้ำปลาใส่น้ำปลา
ก็ใส่ของแซ่บแต่
นี่ของแซ่บของเรานะคะปลาร้าอ้าวคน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 โอ้คนคนเบิ่งคนคนนี่เลยค่ะ ทำกินกับลูกสาว ลูกชายไปแล้วนะคะ ทุกคนลูกชายไปแล้ว
เอานี้ใส่เข้าไปเลย
เอาซิมซิมซิมแล้วแซ่บบ่ตาใส่จ๋าอืมแซ่บบ่โอเค อ่ะถือถือถือจาน อือหือแซ่บมาก อ่ะเดี๋ยวแม่ตักใส่ให้ โอ้โห น้องเบลล่า เป็นคน คนเข้าเครื่อง อ่ะ ยกจานมาลูก จานมา อือหือชุบอ่า เสร็จแล้ว
กิน
เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ยำหมักม่วงแบบบ้านๆ แบบหาให้ลูกสาวกินน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ กับบ่เผ็ดนะคะ ทุกคนกับแบบนี้ล่ะค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเขาสิกินน้ำบ่ได้นะคะ กินเผ็ดได้อยู่ แต่ว่ากินเผ็ดแบบเผ็ดๆบ่ได้นะคะ ก็บ่อยากให้กินเผ็ดหลายปานใดนะคะ น้องเบล อ่ะ อ่ะ กิน มากินน้ำกันนะคะ ทุกคนค่ะ
มันนุ่มนะเด้อ
อืม มากินน้ำกันกินส้มยามมื้อแลงค่ะทุกคน ลูกเลิกโรงเรียนแล้ว ลูกสาวก็มักกินส้ม อัน ส่วนน้องแบมเองอ่ะ เพิ่งเป็นประจำเดือน รอบเดือนเพิ่ง อ่า เพิ่งเซานะคะ ก็เลยรู้สึกอยากกินส้มนะคะ น้องเบล อ่ะ นั่งลง นั่งลงลูก นั่งดีๆ อือหือ กินไอติมพร้อมบัดนี้ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ยำมะม่วง ยำมะม่วงแบบบ้านๆ อือหือก็แซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บนะคะ ลูกสาวเฮ็ด ลูกสาวเป็นคนค้นให้อืม อืม กินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนคะ สำหรับมื้อนี้น้องแบมกะสิขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องแบมกะ อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์มาส่งกำลังใจให้ อ่า น้องแบมแล้วก็ครอบครัวของน้องแบมนะคะ ทุกคนค่ะ น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ทุกคนใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนอกนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน สร้างรายได้ทางออนไลน์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ขายของร้านค้า อ่า ร้านเล็กๆ แล้วก็ร้านเสริมสวยร้านเล็กๆนะคะ ทุกคนเนาะ กะประมาณนี้ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้น้องแบมกะสิขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ่เจ็บบ่จนกันทุกคนนะคะ น้องแบมขอลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ